ล่ะ งั้นก็สับฟันปลาอะไรอยู่แถวนี้ แล้ว เคยดูเนื้อเลขล่างอ่ะ เอาเลขบนเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ล่ะ ตีโจทย์ให้แตกเลยตรงนี้ ตีโจทย์ให้แตกเพราะ สเต็ปเมื่อกี้เขาออกห้าหกสามปีที่แล้วออกห้าเก้าสามปั๊บ เห็นไหมมีการเชื่อมโยงตัวเลขและกลุ่มที่มองเป้าอ่ะ ถ้าเราไล่ดูหลักร้อยเข้ามาเนาะ
ครับ
สองแปดแปดสอง เจ็ดเจ็ด อะไรนี่ ผมขีดไว้ตรงไหนเนาะมันชัดเจนอยู่แต่
มันมีเจ็ดเจ็ดอะไรแปดแปด
ปากกาก็ลบแล้วอ๋อนี่
ก็ขึ้นไปแปดแปด
สองแปดแปดสองเจ็ดเจ็ด
ครับ
สามแปดห้าหกสองสามสามเห็นไหม
ขึ้นมาแปด
หลักร้อยเขานี่เห็นไหมหลักร้อยมีโอกาสที่จะเป็นสี่กับหก
ขึ้นมาแล้ว
สี่กับหกถ้าเข้าหกแล้วเป็นหกอะไร
หกสาม
ก็ไม่ใช่หก
หกสามหกแปดหกเก้า
หกแปดหกหก หกแปดสี่ถ้าเข้าแปดกับแปดหกสี่ หวยจะอยู่ในกรอบนี้แหละเอ้า
อืม
ตัดหกสามออกก็ได้หรือจะเชื่อมตัวเก่าตัวหนึ่งมันจะเป็นเลขล่าง
ครับ
นี่ความเป็นไปได้คือกรอบนี้มีโอกาส หกสามเป็นตัวเมนนอกนั้นก็ใครชอบอะไรตรงไหนก็อ้อมนี้เลย
ครับ
ยังไงก็ถูก
อืม
แนวคิดผมอะ ยังไงก็ถูก จับให้ถูกคู่แถบๆนี้คือถูกแน่นอน
อืม
สังเกตดีๆเลขพวกนี้จะอยู่ในอาจารย์แม่หมด
ครับ
ยกเว้นสี่มาเสริมหน่อยตัวหนึ่ง เลขล่างผมค่อนข้างจะโอเคแล้วผมหาเลขบนเสร็จผมมาดูเลขล่างเอาเขาเขาเชื่อมโยงกันผมจะอธิบายบันไดผมก็แล้วว่าลำบากเดี๋ยวจะค่อยเอาคลิปหน้าไหมเลขล่าง
ครับเอาเป็นตัวไปเลยดีกว่า
เลขล่างค่อยเอาคลิปหน้า
ครับ
เพราะยังไงก็ไม่เกินสองสองเจ็ดสองสองหกหกหกได้หรือสองแปดไม่เกินนี้เลขล่าง แต่ผมจำไม่ได้ผมพูดเลขอะไรไปนั้นนี่แต่ว่าผมพูดไล่ตามบันได
อ่า
เลขล่างไม่เกินนี้
ครับ
เลขผมฝันอาจจะไปเป็นตัวหัวก็ได้นะ บางครั้งอ่ะ
ไม่แน่
ห้าร้อยศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้ามันเป็นไปได้ ห้าสามเก้าได้ไหม มันเป็นเลขปีที่แล้ว อยู่ในกรอบมันมีอ่ะ เอาแน่นอนไม่ได้นะผมถือว่าอยู่ในกรอบห้าสามเก้าอ่ะ
ครับ
สิบเอ็ดมาล่างได้บ่เจ้าโอ้ยสิบเอ็ดเนาะ ถ้าดูบันไดตรงนี้มันเป็นเป็นเลขเบิ้ลกระบ่งบอกประมาณนี้ ถือว่าถ้ามาสิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นไปตามรูปหินเรียงกันนะสามก้อนนะ มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งได้สามหนึ่งหนึ่งอะไร อันนี้ผมจะพูดถึงเป้าของเลขบนเนาะ ที่ผมกลัวแบบผมเป็นกะเอาอะกะกะ เขาว่าเดาสุ่มกลุ่มของตัวเลขอะเดาไปก่อนแล้วก็ เรามาแยกแยะว่าถ้าเป็นเก้าห้าเจ็ด เขาเขาก็ไปได้ ถ้าอยู่ตรงนี้มันเป็นสี่หกแปดแปดหกสี่แต่ ตามตำแหน่งที่ผมไล่ไปมันน่าจะอยู่ประมาณสัก หกสี่แปดแปดสี่หกนี่เป็นไปได้นะครับแต่เป็นเลขใครจะหมุนหกกลับกันแล้วแต่ได้
นี่ใบเท่าไหร่
ห้าเก้าหกสามหรือสี่งวดสามงวด เดี๋ยวหนึ่ง เป็นสี่มันเกือบ สี่งวดหรือห้างวดไม่รู้ศูนย์ก็อยู่ประมาณนี้มีโอกาส เพราะหลักการก็ถ้าถ้าเขาเดินศูนย์สามงวด หรือเขาจะเดินนิดหน่อยเขาจะโยงศูนย์ไปล่างเนี่ยมันเป็นหลักการที่แนวคิดแต่รูปมันไม่ได้แต่ฝัน ฝันคนส่วนมากจะมาแต่กลัวมันไปออมทรัพย์การเกษตรกันนั้นล่ะ ทีนี้ มีความคิด พูดง่ายความรู้สึกว่ามั่นใจว่าเลขหวยจะอยู่ข้างหกสาม นะแต่ถ้า ไปเชื่อมหกกับสามนี่มันจะเป็นเลขล่าง นะผมบอกกันได้แค่นี้ นะ ในแนวคิดว่าหวยจะน่าจะอยู่ แถบนี้ละ หกสามคือตัวหลักถ้าเข้ามาหลักร้อยก็น่าจะวนเข้าแถบแถบนี้ แต่ถ้าเชื่อมหกกับสามบางครั้งก็เป็นเลขล่างผมเลยเดาว่าโอกาสที่จะมา โอ้ชี้ผิดที่เนาะ หวยจะข้างหกสามนี่แหละ โอกาสที่จะมาเลขล่างได้ถ้าเชื่อมสมมติสามมาก็เป็นเลขล่างได้สามเจ็ดสามแปด หกมาก็อาจจะเป็นเลขล่าง ห้าหกหกหกได้แบบนี้ได้ได้อยู่ประมาณนี้ ผมพยายามอธิบายไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า นะครับ คือคือมันมีข้อมูลแล้วผมผมพยายามศึกษาแล้ว ที่บันไดเก่าเราก็ให้ทำแล้วมันก็รู้สึกว่ามันยังอยู่ไกลอยู่แต่มาอยู่อันนี้ถือว่าหน้าตื้นนะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับ กึ่งสามเหลี่ยมอะ ผมจะตัดสามเหลี่ยมมันดูดูไปกูดูมันมันแคบไป ผมลองไล่ดูแล้ว ทางเขาจะไปมันอยู่ มันสามชั้นน่ะ เพียงเราตีโจทย์ว่า หวยออกจาก ศูนย์เก้าแล้วเขาจะไปไหนมันพอดีฐานฐานมันเดียวกันแล้ว มันหวยมันต้องอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ว่าคุณจะมา ถ้ามองกลุ่มนะ ถ้าจะมองให้มองกลุ่มจริงๆนะ มันจะมีเก้าห้าเจ็ด สี่หกแปดแปดหกสี่ สี่สามแปด ที่มันเป็นกลุ่มที่อยู่กันนี้นะ แล้วก็จะมีเลขหาบน่าจะเป็น ถ้ามันจะเล่นตัวเก่าก็แปดหกแปดก็ที่โจทย์ตรงนี้ล่ะ แต่กลุ่มที่เขายังไม่ได้ใช้นานคือที่เราตามมาตลอดมันไม่ออกคือสี่หกแปด แปดหกสี่คือยังไม่ออก เรามาดูเหตุผลตามสถานการณ์ตามเดือนก็เดือนหก อายุสี่สิบเจ็ดน่าจะดังเกินไปเราเอาสี่สิบแปดเข้า เลขแปดมาเพิ่มมาอีกดื้อมาอีกงวดหนึ่ง เข้าใจครับลุงอ๋อ ผมตัดสินใจว่าผมจะเขียนอะไรเนาะ น่าจะเขียนลงสักตัว
ครับ
เอาอะไรดีเนาะ แปดสี่หกไปดึงแปดไปหลักร้อยสักงวดไป แปดสี่หกนะ ถูกไม่ถูกก็เอาแค่ตัวเดียวพอ
แปดสี่
แต่ต้องถูกเหรอวะ
ไม่ใช่สี่หกแปดปีพศดีไหม
ก็ก็ได้แต่ว่าเราพยายาม
<laughs> อ่า
มันเป็นหกกลับอยู่แล้วใครจะไปเล่นยังไงเนาะถ้ามันมาแน่นอนคือเล่นหกกลับมันก็มีโอกาส
ครับ
ที่ล่างผมจะเจาะเอาตัวไหนดีเนาะเนี่ย ใช้เทคนิคเอาผมเจาะเป็นเบิ้ลเนาะแต่ผมจะพูดให้ฟังว่าเลขล่างน่าจะมีอยู่ประมาณสัก หกหก สองหก สองแปด เจ็ดสอง น่าจะแค่นี้เลขล่างอ่ะ แต่ผมจะเขียนให้แค่ตัวเดียวคือ สองสองไป
อืม
สองสองซึ่งมันมันไม่เข้าเป้าเท่าไหร่อ่ะ เขียนให้แค่สองตัวนอกนั้นผมจะอธิบายด้วยปากเปล่าดีกว่า
เผื่อปล่อยออกไปแล้วจะฝันดี
อืม
สองสอง
มีปัญหาว่าอย่าอย่าไปเมืองนอกแค่นั้นละ
<laughs>
อันนะผมอธิบายนะ ใครจะได้อะไรก็เอาไปเถอะผมไม่รู้หรอกแต่ว่าผมจะสุ่มเอาเป็น กลุ่มหลักของเขา แต่ปากเปล่าผมพูดแล้วสามตัวน่าจะอยู่ในกรอบนั่นแหละ
ครับ
ผมมองเห็นตามนั้นเก้าห้าเจ็ด สี่หกแปด แปดหกสี่ สี่สามแปด ใครจะเอาห้าหกหกก็ได้หกห้าห้าก็ได้อยู่ประมาณนี้ นะครับได้ได้ หรือใครชอบเจ็ดแปดก็น่าจะหกเจ็ดแปดก็พอได้อยู่แบบนี้นะ
อืม
มันอยู่ในกรอบหมดนะไล่จับเอาว่าจะเอากลุ่มไหนซ้ายขวากลางหรือซิกแซกฟันปลาก็ได้ แล้วผมก็นั่งคิดไปมีไอเดียหนึ่ง ทำไมผมถึงคิดอย่างนี้เพราะเอ๊ะเขามันค่อนข้างจะแน่นอนนะ ปกติมันมันจะต้องเขียนหกสี่แปดแล้วมันถึงจะถูก แต่ผมไปดูฐานอื่นแล้ว สามเก้าสามหกเก้า พวกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันถือว่าอยู่ในกลุ่มอยู่ ฝันเห็บเยอะมากเห็บห้าเบิ้ลนะห้าห้าหกหกอะเนาะ อืมพยายามไม่อยากเขียนเยอะหรอก